Richman Shop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นมันกลางปี แจก Nintendo Switch สอง แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ แอดไลน์สอบถามหรือดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย
เติมเกม Delta Force ได้ทุกแพลตฟอร์มทั้ง Steam และ Garena ไม่ว่าจะมือถือหรือ พี ซี ก็เติมได้ที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไวเติมเกม Garena Delta Force ไอ ดี เดียวกันเติมได้ทั้งมือถือและ พี ซี หรือจะเติม Delta Force ของ Steam ก็มีให้เติมเหมือนกัน เติมเกมบนเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด สิบ เดือน มีเกมชั้นนำมากมาย มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งเว็บและ LINE เติมถูกเข้าไว ผ่อนได้แถม point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ Richman Shop เท่านั้น
สวัสดีครับ ทุกคนเคยสงสัยไหมว่าปืนแนะนำของ Delta Force เนี่ย ของแต่งอะที่เขาแนะนำของแต่งอะมันโอเคหรือเปล่ามัน work หรือเปล่านะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองให้ดูนะครับ ซึ่งวันนี้จะเป็นปืนอะไร วิธีนะครับที่เราจะไปดูนะว่าเป็นของแต่งปืนไหนนะครับ ไปที่ กิจกรรมนะครับ แล้วก็มาที่นี่เลย ตรงนี้เลยนะ หัวข้อที่สี่นี่ครับ แล้วก็มาที่อันแรกเลยนะฮะ กดมานะครับก็จะเป็นการแจกของแต่งนะครับ ก็จะมีสองตัวเลือกนะ ของแต่งนะฮะ นี่เลย เราก็เลือกดูนะว่าเราอยากลองใช้อันไหนนะครับ แล้วกดไป เนี่ย เห็นไหมมันจะมีคัดลอกอยู่ข้างล่างอ่ะ เราสามารถคัดลอกได้นะ เนี่ยไอ้รูปคัดลอกข้างล่างอ่ะ เราเลือกเลย มันจะมีอยู่ประมาณสองของแต่งนะครับผม ที่เขาแนะนำมา ใช่ปะ น่าจะใช่แหละแต่ที่ผมจะมารีวิววันนี้ก็คือจะเป็นอ่าของแต่ง ซี ไอ สิบเก้า นะครับ อ๋อ มันจะมีโหมด Warfare กับโหมด โอ พี นะ อ๋อ มีของแต่งสอง สอง สองโหมดนะครับ เขาก็จะแนะนำพวกอ่าสตรีมเมอร์นะครับ หรือนักแข่งอะไรพวกนี้ก็เอาจะเอามาเอามาลงไว้ตรงนี้นะ ใครที่แต่งไม่เป็นหรืออยากลองเล่นปืนอะไรก็มาดูได้นะครับ เขาก็จะสลับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ แต่ที่ผมจะใช้วันนี้ก็เป็น ซี ไอ สิบเก้า นะครับ ผมก็บันทึกไว้หลายวันละ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่นให้ดูว่าของแต่งแนะนำจะโอเคไหม โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์แตกเอ้า มันอยู่ตอนไหนอะทำไมผมไม่เห็นมันเลย อ๋อ มันอยู่ข้างบนตรงนั้น ผมก็ว่ามันอยู่ตรงนี้แล้ว อยู่ดีมันผมลงมาไม่เจอ อ๋อ มันมีปล่องตรงนั้น ไม่ค่อยได้เล่นด่านนี้ไง
ศัตรูกำลังจู่โจมเป้าหมายอัลฟา
อันนี้ก็เป็นปืน ซี ไอ สิบเก้านะครับที่เขาแนะนำ โอ้โห เกิน เดี๋ยวก่อนโอ้หามุมก่อน เราเป็นไฟบุกใช่ไหม
กองกำลังของเราพร้อมแล้ว เดินหน้าบุก
Smoke barrage ready.
โอ้ย มองไปก่อนเลย มองแล้วก็ลุยฮะ ระเบิดจริง สวย
Havoc greatly underestimates our strength. Show them who they're messing with.
อ๋อ ยิงไม่โดน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันก็ เล่นเล่นเล่นได้แหละ <laughs> แต่ผมไม่ยิงไม่โดนเองอ่ะ
บุกเข้าไป อย่าให้ศัตรูเข้ามา
ไปเลย หลงเหรอหลงเหรอ เพื่ออะไรเนี่ย อ่า
คุณต้องอยู่ในเขตสนามรบ
ลงก็ลงไม่ถึง จะถึงอยู่แล้ว มันไปติดอ่ะ โอ้ยยิงแทบไม่โดนเลย
กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมายบราโววัน
โอ้โหยิงไม่โดนตัว ดันเข้าไปเลย ถอยมาแล้ว ทำไมเข้าแบบ ยิงไม่ตรงเลยวะ
การบุกของเราเพิ่งเริ่มฝ่าแนวป้องกันของศัตรูเข้าไป
แตก ว่า
The auction has begun!
ลุย
เราได้ยึดเป้าหมาย บราโวทู
เฮ้ย ไม่โดนเลย
กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมาย บราโววัน
เอา ทำไมผมยิงไม่โดนนะเมื่อกี้
Strategic beacon ready to deploy. Artillery barrage ready.
Time for the gavel!
ดูดิ ผมยิงไม่โดนอ่ะ <laughs> เดี๋ยวจะเชื่อ
ศัตรูกำลังจู่โจมเป้าหมาย บราโวทู
Nice one! Loading ammo!
Enemy down!
โดนแล้ว
Tango down!
นี่อะไร
Now that's what I call prime time!
โอ้โห ไหนเนี่ย เฮ้ยเราฆ่าไปสี่สิบตัวแล้วเหรอ
Here's your tip! Give me a hand!
For everything you hold dear in life, fight with all you've got.
เดียวทันปะเก็บแต้มอ่ะ
ยึดเขตนี้ให้ได้อย่าให้ศัตรูได้มันไป
ได้เคลียร์สบายเลยนะ
Here's your tip!
อ๋อสโมกติดสโมกเฉย
ฐานที่มั่นสุดท้ายของศัตรูแล้วยึดเขตให้ได้
หมื่นสองเองไม่ไม่ทันอ่ะ
เราเหลือกำลังพลอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์
เท่าไหร่อ่ะหมื่นแปดโหโคตรเยอะไปไหนเนี่ย
บุกเข้าไปต่อ กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมายชาลีวัน
Time to close this deal! Target down!
โอ้โหทีละตัวก็ได้มั้งโดดมาทีสองตัวเลย
ปล่อย strategic beacon แล้ว
ให้มีเกิดตรงนี้ไว้
ยึดเขตสุดท้ายให้ได้ชัยชนะเป็นของเราแล้วชัยชนะอยู่แค่เอื้อมพวกเขาต้านไม่ไหวหรอก ป้องกันเป้าหมายชาลีทู
เฮ้ยโอเคนะของแต่งแนะนำเนี่ย ตรงนี้เหรอ ที่เราอยู่ไม่ใช่เหรอแล้วทำไมวะ มันเกิดมายิงเราได้ปะ อยู่ไหนเนี่ย
ยึดเขตสุดท้ายให้ได้ชัยชนะเป็นของเราแล้ว นี่คือแนวป้องกันสุดท้ายของพวกเขาแล้ว
โอ้โห แค่ลูกซอง หัวแตกไปดิ
ถึงทุกหน่วยเราสูญเสียกำลังไปกว่าครึ่งแล้ว
อะไรยิงมันลุกมันยิงเลยอะ ขอแบบเกิดใกล้ๆหน่อยได้ไหม
เราได้ทำการยึดเป้าหมายชาลีวัน
พอลวงมาแล้วกด skill มาไม่ได้ใช้อีกแล้ว โอ้โห
เป้าหมายทั้งหมดถูกยึดแล้ว
โอเคนะก็
ยอดเยี่ยมมากโอเปอเรเตอร์
ลองลองใช้ดูนะ เอาแบบที่เราแต่งถนัดอะ แต่ผมคิดว่ามันแบบคุมยากนิดนึงอะ มันคุมคุมยากนิดนึงเราก็ต้องแบบคอยมาปรับให้มันเข้ากับมือเรามากกว่า โอเคแต่ส่วนมากมันจะมีของ พี ซี แล้วก็มือถืออะที่มันแบบปะปนกันอะ บางทีก็เป็นของของแต่ง พี ซี เงี้ยบางทีแบบ พี ซี มันคุมอะไรโอเคกว่ามือถือไง มันก็เลยแบบว่าแต่งยังไงก็ได้ครับแต่มือถือก็ถ้าแต่งแบบ พี ซี ก็อาจจะต้องคุมเก่งๆนิดนึงผมคุมไม่ค่อยเก่งครับลองใช้ดูนะ ไอการแนะนำของแต่งแล้วก็ถ้ามันใช้แล้วแบบมันยังไม่ค่อยนิ่งเราปรับเปลี่ยนอะไรพวกนี้นะครับโอเคเจอกันคลิปหน้าครับ